สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 21 ตุลาคมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ เป็นของ เดือนมกราคมนะคะ ก็คือนี้แบ่งออกเป็นตะวันตกลัคนาสัตว์ไทยดูได้หมดเลย ไม่ได้เป็นการเจาะจงบุคคลนะคะ ถ้าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ มันดูแย่ก็ไม่ต้องรับนะคะ รับแต่สิ่งดีๆเข้าไปนะคะ ฟังไว้เป็นแบบไกด์ไลน์ ฟังไว้ความสนุกเพลิดเพลิน แล้วดูแบบว่าอย่าเครียดอย่าซีเรียสจนมากเกินไป นะคะ ดูได้ดูเพื่อความสนุกได้ค่ะนะ มาดูไพ่ดีกว่าสำหรับคนที่คลุมเครือนี้แบ่งเป็น2ช่วงนะคะ คนที่คลุมเครือและคนรักเก่าของชาวราศีตุล ในช่วงนี้ชาวราศีตุลเป็นไงบ้างเอ่ย ไพ่บอกว่า9ถ้วย ช่วงนี้ชาวราศีตุลมีเยอะเหมือนกัน แต่ไพ่บอกว่าชาวราศีตุลบล็อกตัวเองเหมือนกันค่ะ เหมือน save ตัวเองมาก คุณมีเกณฑ์คุณได้บล็อกความบล็อก ความรู้สึกบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกอะไรแฟนคุณหรือเปล่า เพราะมีไพ่8ดาบมีการบล็อกซึ่งกันและกัน รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลรู้สึกเจ็บอะ อารมณ์เจ็บมากเลยนะคะไพ่ The Sun ค่ะ คือความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีทางออกนะ ถ้าดูจากไพ่มีไพ่พระค่ะ คุณอาจจะทำบุญกันร่วมกันไว้ มันก็ยังแบบว่าสานต่อกันไปได้ มันอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงค่ะ อาจจะสับสนกันนิดนึง แต่ความรักความสัมพันธ์มันไปได้3ถ้วยค่ะ มันยัง happy อยู่ ยังมีความรักที่ดีๆอยู่ แต่ด้วยความที่2ดาบค่ะ คุณอาจจะลังเลกับความรักความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ King ถือดาบค่ะ ไพ่ The Lover คุณอาจจะโกรธเขามากในช่วงนี้คุณอาจจะแข็งๆใส่เขานะคะ ไพ่ The Lover ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังรักกันอยู่ มันเป็นรักที่แบบต่างคนก็ต่างรักนะคะ แต่ในที่นี้คุณอาจจะระแวงเขานิดหนึ่งเนาะ ถ้าดูจากไพ่ ด้วยความที่แบบว่าคุณก็เป็นคนที่อีโก้ เขาก็เป็นคนที่อีโก้ค่ะ มีบ้างที่ไม่แคร์ความรู้สึกเลย ไม่แคร์กันเลยนะคะ ไพ่บอกว่า จริงๆแล้วเขาก็แคร์คุณอยู่นะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลอารมณ์ร้อนหัวร้อนมากค่ะ แต่ก็ยังรักอยู่นะ รักคนเก่าอยู่นะ เอ๊ะ ยังรักคนรักอยู่นะ มีไพ่ The Lover ก็ต่างคนต่างรักเลยค่ะ แต่ความรักความสัมพันธ์มันแค่แบบว่าช่วงนี้คุณอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง คือคุยกันแล้วก็แบบ วุ่นวายนิดนึง คำพูดของคนรักของคุณก็อาจจะพูดแทงใจดำจนคุณเจ็บมากทีเดียวค่ะ นะ ก็อาจจะเป็นช่วงนี้อาจจะแข็งๆ คุณเริ่มใจแข็งมากขึ้นแล้วอ่ะ ชาวราศีตุลน่ะนะคะ เขาแอบส่องแอบดูความเคลื่อนไหว ของคุณอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นเฟซหรือไลน์เป็นได้หมดหรือรอให้คุณติดต่อมานะคะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุน ราศีพฤษภค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีตุลดีกว่าค่ะ ขอไพ่ค่ะ สามดาบ เขาเหมือนคนอกหักอะ่ะ เขาอยากให้มันเป็นครอบครัวนะ แต่ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยเหลือเกิน ก็ให้ระวังปากระวังเสียงนิดนึงนะคะ ชาวราศีตุลเขาอะยังรักคุณอยู่ ยังอยากที่จะเริ่มต้นกับคุณอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งเหรียญ อาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ การเงินอาจจะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่ เขาอาจจะช่วยเหลือชาวราศีตุลหรืออาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้ค่ะ ที่ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะ ในความรู้สึกที่แบบว่าเขาก็รู้ตัวว่าเขาจู้จี้จุกจิกคุณมากจนเกินไป ด้วยความที่ว่าเขาอาจจะช่วงนี้เขาอาจจะมโนคิดมาก คิดเองเออเองอะไรต่างๆนะไพ่ The Fool ค่ะ ในช่วงนี้เขาก็รู้สึกว่าคุณทำตัวหลันล้าทำตัวแบบไม่สนใจเขาเลยไพ่ The Devil กลับกลายเป็นว่าเขาคิดด้วยซ้ำว่าชาวราศีตุลมีใครหรือเปล่า หรือว่ามีรักสามเศร้ารักที่แบบดูจากไพ่ก็น่าจะเป็นรักที่แบบว่ามีอีกคนหนึ่งนะคะไพ่อาจจะมีความอีโก้นิดนึงค่ะไพ่แปดดาบอาจจะบล็อกกันไป แต่ก็สุดท้ายแล้วก็จะปลดบล็อกค่ะ ดูต่างคนต่างโกรธค่ะ ทั้งคนรักคุณทั้งคุณก็โกรธค่ะ พยายามใจแข็งนะ แต่สุดท้ายเขาแข็งไม่เท่าชาวราศีตุลค่ะ โทษทีพูดเพี้ยนนิดนึง พอนี้พูดเร็วเนาะไพ่ก็ยังมีการกลับมาเริ่มต้นกลับมา happy กันอยู่นะ ถ้าจากไพ่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ชาวราศีตุลก็อย่ามโนหรือคิดมากไปเองนะคะไพ่บอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังตัดกันไม่ขาดยังเป็นครอบครัว อาจจะมีเรื่องราวของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะทะเลาะกันเพราะครอบครัวของคุณนะคะ แล้วก็มีเรื่องบุคคลที่3ด้วยแหละที่คุณหวาดระแวงเหมือนกันว่าเขาจะมีใครหรือเปล่า ซึ่งในที่นี้คุณอาจจะทำให้เขาอึดอัดใจได้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษราศีธนูราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลค่ะ หนึ่งดาบค่ะตัดจบในเรื่องราวเก่าๆไปก่อนไหม Justice ค่ะ สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้าแล้ว หยุดไปก่อนอย่าเพิ่งคิดมากไปค่ะ ชาวราศีตุล รู้สึกว่าชาวราศีตุลจะต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างนี้เองนะสามเหรียญเขาก็ยังพยายามกับความรักความสัมพันธ์นี้กับคุณ แต่ก็ยังจู้จี้จุกจิกคุณอยู่ไม่เลิกเลยไพ่บอกว่ามันก็ยังเป็นรักที่สองถ้วยที่ยังไปกันได้ต่อ แต่ช่วงนี้ชาวราศีตุลเอาแต่ใจและหัวรั้นมากค่ะ มีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีตุลก็อึดอัดใจเหมือนกันที่ทำไมต้องจู้จี้จุกจิกจนมากเกินไป นะคะไพ่เดอะมูนค่ะ ชาวราศีตุลคิดมากเหมือนกันคิดหนักเลยแหละ แต่ใจอะรักอยู่ ใจอยากยังรักอยู่จริงๆอาจจะมีเรื่องของเกี่ยวกับ กฎหมายหรือเรื่องราวเกี่ยวกับ ใบยงใบหย่านะ คุณก็คิดมากเหมือนกันคุณไม่ได้อยากเลิกคุณไม่ได้อยากหย่า ก็คือถ้าจากไพ่สามเหรียญยังไม่มีแนวโน้มที่จะได้หย่านะคะไพ่บอกว่าจริงๆชาวราศีตุลน่ะ อยากจะมอบแต่สิ่งดีๆให้ไพ่บอกว่าสองดาบด้วยช่วงนี้ คนรักอะทำให้เขาลังเลเหมือนกัน เพราะว่าคนรักของคุณก็เหมือนหัวร้อนอะตลอดเวลาเอาแต่ใจมากซึ่งเขาอึดอัดใจมากค่ะนะ ทำให้แบบว่าชาวราศีตุลเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วแต่ช่วงนี้ชาวราศีตุลก็ดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้เช่นกันค่ะมีคนเข้ามาหาเหมือนกันนะชาวราศีตุล อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะ ราศีตุลด้วยกันค่ะราศีมิถุนราศีสิงห์ค่ะ มาดูซิว่าคนรักของคุณอยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลค่ะ ขอไพ่ค่ะ เขาอยากบอกอะไรชาวราศีตุลคะ ความสมดุลคือเหมือนประมาณที่ว่าเขาสมดุลแล้วนะความรู้สึกเขาสมดุลกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าอิ่มตัวรู้สึกแบบว่าแฮปปี้แล้วที่มีคุณรู้สึกสมบูรณ์แบบแล้วที่มีคุณค่ะ เขาพยายามใจเย็นกับคุณมากค่ะเขายังอยากที่จะไปกับคุณอยู่แต่ในที่นี้เหมือนชาวราศีตุลน่ะไม่ยอมรับผิดตัวเองเลยว่าตัวเองผิด งั้นขอไพ่แนะนำค่ะของชาวราศีตุล มันเหมือนประมาณที่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้คุณต้องมีตัวช่วยค่ะด้วยความที่แบบว่าตอนนี้คุณไม่คิดอะไรแล้วคุณไม่อยากจะอะไรแล้ว คุณก็ยังหากับคำตอบกับตัวเองอยู่เหมือนกันว่าทำไมความรักความสัมพันธ์นี้มันถึงเป็นแบบนี้ รู้สึกว่า ลองเปิดใจบ้างค่ะเปิดใจหันหน้าคุยกันไม่ใช่หันหลังคุยกันนะคะชาวราศีตุลมาดูให้กับคนรักเก่าของชาวราศีตุลดีกว่าค่ะในช่วงนี้นะคนรักเก่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย นี่อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เหมือนเป็นการที่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้คุณได้ตัดไปแล้วว้าวมีแต่ควีนควีนเลยลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะยังเป็นลักษณะเพื่อนๆกันได้ค่ะคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนรักเก่ากลับมาเนาะไพ่ The Magician ค่ะนะเหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยลักษณะแบบเพื่อนกันไปได้ค่ะไพ่ The Sun ค่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปได้ต่อนะก็คือ ใครที่มีลูกด้วยกันน่ะคุณก็ยังต้องเชื่อมต่อในพูดคุยกันสื่อสารกันณตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้กลับมาเพราะมีไพ่ The World อาจจะช้านิดหนึ่ง5เหรียญก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาอาจจะง้อคุณอยู่เหมือนกันแต่ในที่นี้คุณก็รู้สึกนิ่งๆและการรอคอยที่แบบว่าสมหวังอยู่นะคะ ไพ่บอกว่า คุณมีเกณฑ์ช่วงนี้อาจจะเดินทางไกลนะไพ่ The World อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนเลย แต่ณที่นี้คุณอาจจะไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกเขาแล้วอ่ะ ก็คือมันมี3กระทาจริง การรอคอยที่สมหวังสมหวังจริงแต่ช้ามากเลยกว่าจะกลับมา ใครที่บล็อกกันไปไพ่ The Chariot ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะปลดบล็อกนะคะ เขาอาจจะบล็อกคุณแฟนเก่าคุณอาจจะบล็อกคุณ ก็มีโอกาสปลดบล็อกไพ่บอกมีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยนะคะ เขาจะมาพูดคุยกับคุณเมื่อตอนที่เขาอกหักนี่แหละ <laughs> เหมือนเขาแบบว่าหาที่พักใจอะค่ะ ชาวราศีตุลอาจจะเป็นลักษณะคุยแบบเพื่อนแบบ พี่น้องกันไปก่อนเนาะถ้าจากไพ่ไม่เป็นไรเนาะ อาจจะมีการที่แบบว่าไม่เชิงว่าง้ออาจจะเข้ามาลักษณะแบบว่า5เหรียญจริงๆมันไพ่บอกว่าง้อแหละ ก็คือการพูดคุยแบบลักษณะเพื่อนแหละ จริงๆก็มาง้อแหละ แต่จริงๆอ่ะเขาอกอ่ะ คือเขาไม่โอเคกับคนที่เขาคบอ่ะก็เลยมาทางคุณ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ราศีกรกฎค่ะ มาดูหน่อยซิว่าเขาอยากจะบอกอะไร คนรักเก่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีตุลคะ ไพ่ The Devil เขายังตัดคุณไม่ขาดแหละ แต่ในที่เนี้ยเขาก็มีอีกคนหนึ่ง ด้วยความที่เขารู้สึกเหมือนกันว่าคุณก็แข็งแข็งใจเขา เขาก็รู้ว่าคุณโกรธเขาอยู่ แต่ใจเขาอยากเจอคุณ อยากพูดคุย อยากสื่อสาร ควีนถือถ้วยค่ะ เขารู้สึกแบบว่า ยังคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยในที่นี้ก็คือ ช่วงนี้ก็อาจจะประมาณที่ว่าเขาก็เจอเรื่องราว คนอื่นมาเยอะ แต่ก็ยังแบบว่าไม่ถูกใจเท่าคุณ เขารู้สึกว่า มีความหวาดระแวงที่จะมีคู่อีกอ่ะ มีไพ่8ถ้วย เขารู้นะ ในช่วงนั้นนะที่เขาแบบมโนหรือคิดมากหวาดระแวงคุณไปในเรื่องของการที่คุณอาจจะมีใคร นะ ก็มีช่วงหนึ่งที่เขาตามง้อคุณอยู่อยากกลับมาคืนดีอยู่ไพ่บอกเลย2เหรียญ มีเกณฑ์ที่เขาจะกลับมาวนกลับมาหาคุณอยู่นะ เขาพยายามที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้อยู่ แต่มันก็เป็นช่วงขณะหนึ่งที่มาคุยแล้วก็จากไป อารมณ์ประมาณมาหยุดๆอ่ะ คุยไม่เป็นแบบไม่เต็มเหนียว ง้อไม่เต็มเหนียวประมาณนี้ค่ะ ก็เลยประมาณที่เขาไม่กล้าเต็มเหนียวกับคุณ เพราะคุณนิ่งมากแล้วคุณแข็งมากใส่เขา ก็เลยประมาณที่แบบ อาจจะไม่ 100% สักเท่าไหร่กับการที่จะกลับมาหาคุณนะคะ แต่ไพ่บอก6ถ้วยไพ่2เหรียญมีการวนกลับมา อันนั้นเป็นเรื่อง2คน คน2คนค่ะ ว่าคุณจะทำเป็นเรื่องราวสตอรี่ให้มันดีขึ้นหรือว่ามัน drop ลงนะคะ อันนี้แนะนำได้แค่ว่าเขากลับมาเพื่อจะกลับมาเป็นคนรักแหละ เขายังตัดคุณไม่ขาด อาจจะเป็นชาวราศีมังกรค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ไพ่อาจจะสลับก็ได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่คุณอยากจะไปง้อเขานะ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเขาอยู่ฝ่ายเดียวไพ่อาจจะสลับได้ค่ะ ขอไพ่ค่ะ ขอไพ่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้หน่อย การเริ่มต้นค่ะ มีการเริ่มต้นอยู่นะ มีการแบบว่า take action คุณอาจจะเป็นการที่ คุณเข้าไปพูดคุยก่อนหรือเปล่า คิงถือดาบ อาจจะมี แบบ Knight of Swords King of Swords อาจจะมีความแข็งแข็งยังโกรธกันอยู่อ่ะ แต่ก็ยังมีการพูดคุย เพราะใจก็จริงๆก็อยากจะกลับมาหาไพ่ Judgment ค่ะ ชาวราศีตุลคนรักเก่ากลับมาแล้วนะ แข็งได้แต่ก็ยังรักอยู่ค่ะ ไพ่บอกว่า มาต่อนะคะ ไพ่ก็ได้มาบอกว่ามันยังมีการวนกลับมาค่ะ ของชาวราศีตุลนะกับคนรักเก่านะคะ ไพ่ก็บอกว่าขึ้นอยู่กับคุณแล้ว เพราะดูจากไพ่คุณก็ยังมีความลังเลอยู่ค่ะ ไพ่บอกว่า Two of Wands สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ มันมาช้านิดนึง แต่ก็มาค่ะ การวนกลับมากับ Temperance กลับมาเริ่มต้น แต่ในที่นี้เขาอาจจะเป็นคนโลเลหรือเปล่าลังเลเหมือนกันก็คือง้อไม่สุดอะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ The Magician ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุยกันนะคะเร็วๆนี้นะของชาวราศีตุล ก็ขึ้นอยู่กับชาวราศีตุลจะเปิดใจพูดคุยหรือเปล่านะคะ เพราะดูจากไพ่ก็ยังมีการโกรธกันอยู่ยังไม่หายโกรธ แต่ไพ่บอกว่าถ้าเย็นแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะสื่อสารและพูดคุย เขาจะเป็นคนที่ หกเหรียญ The Magician เหมือนคุณอาจจะเป็นการที่คุณทักไปก่อนอะแล้วก็จะมีการสื่อสารแล้วกลับกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณละ ถ้าดูจากไพ่นะคะ คุณต้องสะกิดไปก่อนนะ ชาวราศีตุล อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ มาดูซิว่าคนรักเก่าอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีตุลคะ ขอไพ่ค่ะ5ใบ เขาอยากได้ฐานความมั่นคง เขาอยากกลับมาคราวนี้ก็คืออยากจะแบบ มั่นคงกับคุณ แล้วก็ไพ่บอกว่าเขาก็ยังแบบไม่ชัดเจนกับคุณด้วยแหละ คุณคิดเหมือนคนที่แบบว่าจนตกก็คืออารมณ์ประมาณที่ว่าน่าจะทะเลาะกับคนรักแล้วรู้สึกว่าไม่โอเคก็เลยกลับมาหาคุณ แต่ก็ยังแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าจริงๆก็คือเขาอยากมีครอบครัวแล้วล่ะ คุณคิดหนักเหมือนกันว่าจะกลับมาแล้วจะดีไหม แต่ไพ่บอกว่าเวลาที่ได้พูดคุยหรือว่ามีคุณเขามีความสุขมาก ในครั้งขณะหนึ่งเขาอาจจะแบบว่า อยากจะมั่นคงและเป็นรากฐานด้วยกับคุณด้วยหรือเปล่า เหมือนเป็นการก่อสร้างเริ่มต้นใหม่ ไพ่แนะนำนะคะ เหมือนตอนนี้ คือคุณอะ รักษาแผลใจตัวเองไปก่อน คิดทบทวนดีๆค่ะว่าการความรักครั้งนี้การกลับมามันจะดีไหม นะแต่ดูจากไพ่แล้วคุณไม่กลัวคุณพร้อมที่จะไปกับคนรักเก่า ไพ่บอกว่าความซื่อสัตย์ค่ะเขาต้องการความซื่อสัตย์จากคุณแค่นั้นพอค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คะกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนิดอาจจะพูดเร็วนิดนึงนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้ค่ะนิดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป อันนี้เป็นคลิปของเดือนมกราคมนี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ